และเราก็อยู่นะคะใน I am Chinatown
ปีชงปีระกามะเมียชวดเถาะนะคะสำหรับปี สองห้าหกหก ดังนั้นวันนี้หมอดาวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ
จอดรถได้ ได้ เหลือสองที่สุดท้ายด้วย
รีวิวค่ะแก้ปีชงการคุณพ่อหมอดาวนั่นเองนะคะท่านก็เป็นปีชวดค่ะ
เดี๋ยวเราไปวัดเล่งเนยยี่กันนะคะ
นะคะ ก็ปีชงค่ะความเชื่อของคนจีนนะคะ ก็คือปีของการเปลี่ยนแปลง
เดินตรงไปตรงไป
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสร้างบุญมานะคะ สร้างกรรมดีมานั่นเอง
จริงๆนี่มาเอ็มอาร์ทีนี่โคตรง่ายเลยนะเนี่ยอ๋อ
ก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะคะ แต่แน่นอนค่ะถ้าในทางตรงกันข้ามก็น่ากลัวหน่อยนะคะชีวิตหักเหผันเปลี่ยนได้ค่ะ
ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ไว้ ใช่
และนี่หมอดาวนะคะก็
เนี่ยขึ้นตรงนี้แล้วก็เดินติดเดียวเอง
มาจอดรถที่ I am Chinatown แล้วก็เดินต๊อกแต๊กไปกับคุณพ่อนะคะ
ถูก บา รู้สึกยังไงคะที่ได้มาวัดเล่งเนยยี่
ตอนนี้พอเราเข้ามาบรรยากาศในวัดนะคะ ก็ถามไถ่คุณพ่อหน่อยคนเยอะค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นนะคะ เป็นวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่าอันนี้ก็สมควรมานะคะ
โอเคโอเค ตื่นเต้นไหมคะ
เพราะหน้าร้อนเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งกันนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ
โถจริงๆก็ตื่นเต้น เหมือนเข้าสวนสนุกเลยว่ะพ่อ เออ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้วัดเล่งเนยยี่ก็จะมีบางส่วนที่เขาบูรณะซ่อมแซมอยู่ดังนั้นอย่าได้ตกใจค่ะ เวลาเดินก็คือเดินตามทางที่เขาให้เดินเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะคะ ใจร่มๆค่ะ แล้วก็ถ้ามากับผู้สูงอายุต้องคอยมองทางด้วยค่ะ เพราะว่าบางตำแหน่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบเนินสะดุดขึ้นมาเล็กๆนะคะ
อ๋อแอบดูเอเชียเหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะหกล้มหกลุกได้ค่อยๆเดินค่ะ
อ๋อแสดงว่าคนที่รู้มุกนี้ต้องอายุห้าสิบขึ้นไปป่ะ
ก็ระยะทางตรงนี้นะคะ ประมาณหมอดาวว่า สี่สิบ เมตรได้นะ นิดเดียวค่ะ นิดเดียว แต่แน่นอนความยาวไกลของการรอคอยเนาะ ก็ทำให้รู้สึกอุ้ยยาวนานจังเลยนะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ พอเข้ามาถึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดแรกค่ะ แนะนำว่าก็คือถ้าอยากจุดธูปก็จุด แต่ว่าบางท่านเนี่ยถ้าเหม็นนะคะ หรือว่าไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องจุดก็คือไหว้เฉยๆ เพราะว่าจุดที่แก้ปีชงจะไม่ใช่ตรงนี้นะคะ ก็มันจะเป็นห้องค่ะ เป็นทางมีป้ายบอกค่ะ หรือถ้าไม่ชัวร์ก็คือถามเจ้าหน้าที่ที่เขาถือโทรโข่งอะค่ะ เขาจะชี้ไปเลยค่ะ มันจะเป็นป้ายว่าทางไปยังปีชงนะคะ คนที่จะไปแก้ปีชงให้ตามเสียงตามทางเจ้าหน้าที่ไป ก็จะเห็นตามลูกศรนะคะ ค่อยๆเดินไปค่ะ คือตอนนี้เอาไปตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยค่ะ จริงๆหมอดาวแนะนำว่าไม่ต้องขนสัมภาระอะไร
อ่ารบกวนปีกแถวเข้าเป็นแถวเดียวครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าแถวกันนะคะก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวมันจะไปออกันด้านในแล้วมันจะช้านะครับต่อเป็นแถวเดียวครับ
แถวของคนปีชงนะ ถ้าใครไม่
นะครับรบกวน
ก็ให้ความ
เกี่ยวข้องก็
เข้าเป็นแถวเดียว
รู้สึกนะคะ
ถอยออกไป
พอ
เหมือน
ดีกว่า
นะ
มาส่งลูกเข้าเอนท
จะได้ไม่เกะกะนะคะ
แล้วต่อเป็นสองแถวนะครับ
รานนะคะ พวกเรานะคะ
หมอดาวก็
มาถึงด้านหน้าแจ้งเจ้าที่
ให้คุณพ่อเนี่ย
ค่ะก็
ครับว่า
เข้าไป
ต่อ
ปี
ลุยเดี่ยว
แถว
เสร็จ
เลยนะ
นะคะ
แล้วนำ
คะระหว่างนี้
มาต่อแถว
ไปเขียนชื่อครับ
ก็รอคุณพ่อ
ประหนึ่งเหมือนแบบ
เสร็จแล้วนำ
ก็จะใช้เงินหนึ่ง
สอบเข้า
ไปเขียนชื่อวันเดือน
ร้อยบาทในการแก้ปี
มหาวิทยาลัยเลย
ปีเกิดอายุ
ชงนะ
นะคะ
ตาม
คะ
ก็ให้เงิน
ใบสีแดง
ตอนนี้รอ
คุณพ่อ
นะครับจะมี
คุณพ่อ
ไปค่ะ
ตัวอย่างให้ดูบน
อยู่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ให้ท่านต่อแถว
โต๊ะ เสร็จแล้วครับ เดินตามลูกศรสีแดงที่อยู่กับพื้น
แล้วก็ไปลงชื่อแก้ปีชงนะคะ
ให้สังเกตลูกศรสีแดงหน่อยนะ
อ่า
ลูกศรสีแดงนะครับจะอยู่ตรงกลางห้องนะครับนะเดินนะครับ
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
เสริมสิริมงคลด้านนู้นจากอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะอีกแถวหนึ่งนี่จ้ะ ใช่ ใช่จ้ะอ่าสวดมนต์ทั้งปีลงชื่อสวดมนต์ทั้งปีแถวที่สอง
ตอนนี้ประหนึ่งทำข้อสอบ entrance นะคะ เข้าแพทย์ค่ะ พ่ออย่าไปลอกคนอื่นเขานะคะพ่อ
หลังจากเขียนป้ายชื่อแล้วนะคะ ก็จะต้องเดินไปอีกห้องนึงค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ก็ถือเนี่ยค่ะเหมือนกระดาษข้อสอบเลยค่ะ ถือไปนะคะ พยายามเดินไปตามลูกศรไม่ย้อนศรนะคะ
มันก็กลับมาที่ห้องเดิม
เพราะว่ามันจะเกะกะกันจริงๆ
หลังจากที่ทำข้อสอบ entrance แล้ว
ก็จะเดินตอกแตกไปจะผ่านห้องที่ซ้ายมือเป็นขายของที่ระทึกไม่ใช่ค่ะระลึกนะคะ
เราก็กลับมาที่ห้องเดิมนะจ๊ะห้องโถงใหญ่
ก็เดินตรงไปค่ะนี่แหละค่ะ
Orthostatic hypotension แน่ๆ
ตรงนี้เลยนะคะ ก็ไอ้นี่ค่ะบอกเลยค่ะ รุ่นใหญ่นะคะ ระวังภาวะ orthostatic hypotension หรือภาวะวูบเวียนนะคะ ขณะเปลี่ยนท่าทางนะคะ ก็ดีค่ะที่คุณพ่อของดิฉันแข็งแรงแล้วก็ไม่แบบว่า up and down มากเกินไปค่ะ ก็ทำตรงนี้เสร็จนะคะ ก็จะเป็นการแก้พิธีเรื่องของปีชงที่เหลือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาไปทำเองค่ะ ก็รีวิวเอาไว้เท่านี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ ถ้าไม่หลงทางกันนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยบาทสำหรับแก้ปีชงค่ะเพื่อนๆ
ดีนะที่พ่อเราแข็งแรงไม่งั้นจะวูบได้ ตอนปัดตัวเนี่ยแหละ